พรจากพระพิฆเนศนะคะ ถึงคุณสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ตามนะคะ อืม ถือว่าเป็น message เป็นสัญญาณนะคะ ถึงคุณ เป็น mini guide นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ พรถึงคุณนะคะ ตอนนี้ทำงานหนักมาก คนที่มาเจอคลิปนี้ความรับผิดชอบเยอะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบร่างกายไม่ไหวนะคะ ใช้แรงออกแรงเยอะมาก อ่ะ กำลังจะมีแบบของขวัญเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นพร ซึ่งแบบว่าเหมือนคุณกำลังจะได้รับ มันเป็นแบบเหมือนรางวัลนะคะ ของคนที่ขยัน โอกาสนี้พรนี้จะเป็นเหมือนมีงานเข้ามา มีความสัมพันธ์เข้ามาก็ได้นะคะ จะมีถ้าเจอคนดีเข้ามาในชีวิตนี่คือดีมากๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ คุณจะได้แบบ ของขวัญนี้น่าจะเป็นแบบว่า รางวัลแบบสิ่งที่เราทุ่มเททำงานแบบเยอะมากตรากตรำมากนะคะ เออ แล้วทีเนี้ยมันเป็นช่วงจังหวะที่จักรวาลกำลังเปิดทางให้คุณนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้แบบ อ่า ไปเขาเรียกอะไรนะ ไปผ่านศึกมาเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะเป็นอะไรบ้าง ไปเฮ็ดอีหยังมาเกี่ยวข้าวเตะ ไปเกี่ยวข้าว ไปแบบทรหดอดทนมาแล้วแหละนะคะ คุณได้ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ เขาบอกว่า อ่า นักรบมันต้องย่อมมีบาดแผลเนาะ <laughs> นักรบย่อมมีบาดแผล แล้วก็เหมือน อ่า จิตรกรบาดแผลที่ยิ่งใหญ่ก็สร้างจิตรกรที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน เออ ทีนี้นี่คุณคือคนนั้นค่ะ เอาล่ะ The Magician มาบอกคุณพร้อมแล้วนะคะ แล้วประตูแห่งความเป็นไปได้ได้เปิดขึ้นเพื่อคุณแล้วนะ เออ วันนี้ที่มาถึงนะคะ เป็นสัญญาณบอกคุณ มาดูอะไรอีกเอ่ย วันนี้หมอโบใช้แบบว่ากล้องเวอร์ชั่นใหม่นะ หวังว่าจะดีขึ้นนะ ว้าว เรื่องเงินค่ะ Amazing Jingle Bell ค่ะ <laughs> เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงิน เรื่องเงินความสำเร็จชื่อเสียง แต่เน้นชัดเลยเรื่องเงินแล้วก็ในในเรื่องที่คุณกำลังดิวอยู่ อย่างเช่นบางคนนะคะ จัดการกับหน้าที่การงานของคุณอยู่อ่ะ อืม นั่นแหละ เรื่องงานนะคะ ประมาณแบบว่าเหมือนแก้ไขปัญหา หรือว่าสะสางอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยที่ผ่านมา แต่คุณก็ทำได้สำเร็จถึงจะเหนื่อย แต่มันแบบเป็นความเหนื่อยที่มันคู่ควรอะ ว้าว สิบถ้วย มี Angel Number มา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ความสุขความสำเร็จ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณรอคอย คุณจะได้สิ่งนั้น คุณจะสมหวังกับสิ่งที่คุณปรารถนา อุ้ย Amazing ด้วย อ่ะ ขอห้าใบสุดท้ายนะคะ รู้เลยว่าโอกาสนี้มันมันมาถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ขอ how to ให้กับความเหนื่อยแล้วปัญหาของคุณหน่อยตอนนี้ ปัญหาของคุณเดี๋ยวหมอโบขอหยิบอันนี้ขึ้นมาสิ ตอนนี้นะนะปัญหาของคุณเลย ซ่อมแซม แก้ไขระบบนะคะ มีบางอย่างติดขัดขัดข้อง หาจุดหาเหตุหาแบบข้อบกพร่องอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเป็นคนที่ชำนาญ เป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะทาง หรือว่ามีความแบบ professional นะคะ คุณจะแก้ไขปัญหานี้ได้ ดังนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นมันเหนื่อยมันหนักมันยากถือว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์นะคะ อืม ถ้าคุณไม่ผ่านอะไรที่มันยากลำบาก คุณก็จะได้แต่สิ่งง่ายๆ แล้วความสำเร็จที่มันง่าย ๆ มันก็ไม่น่าภูมิใจ แต่ถ้าคุณแบบเฮ้ยมันเหนื่อยแหละ แต่ความสำเร็จนั้นมันพอมันเกิดขึ้น คุณจะภูมิใจกับมันมาก ๆนะคะ ดังนั้นเป็นกำลังใจให้ อืม มาดูท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพิฆเนศหรือว่าอะไรที่คุณนับถือเขาก็อยากสื่ออะไรถึงคุณ มีเซอร์ไพรส์มาค่ะ เห็นไหมมีข่าวดีมา คุณเป็นคนที่แบบน่ารักนะคะ เออ ใครเห็นใครก็แบบว่าอยากช่วยเหลืออยากเมตตาคุณนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องครอบครัวเรื่องแบบ เอ่อ งานมั่นหมาย ซ่อมแซมบ้านหรือเกี่ยวกับงานสิริมงคลในบ้านในครอบครัวคุณนะ จะมีข่าวดีมาหรือว่าถ้าเป็นตัวคุณเองก็จะมีแบบเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างเช่น มีข่าวดีมีเรื่องดีๆกับตัวเองอะโชคลาภประมาณนั้นอะอะบางคนไม่หลับไม่นอนนะคะ ร่างกายก็เพลียด้วยเก้าเก้านี่เห็นไหมไม่หลับไม่นอนเหนื่อยมากมายทำไงดีล่ะฮึทำไมไม่หลับไม่นอน ดีดบอกเอา <laughs> อ่าตองสีมาเลยค่ะหนึ่ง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 คือไม่ว่าอะไรก็ตามภายในอิทธิพลนี้นะคะ สิ่งที่คุณทำนอกจากจักรวาลจะ support คุณแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างจะจัดสรรเพื่อคุณนะคะ คุณจะได้รับการ support อย่างดีดีมาก ๆ เลย ภายในเลขเก้าเหมือนกันนะคะ ภายในเก้าวันเก้าสัปดาห์ อืม ขอให้ไม่เก้าเดือนเก้าปีเนาะมาดูอะไรอีกค่ะโมความช่วยเหลือกำลังถูกส่งมา แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่า เหมือนเขาเหมือนท่านสงสารคุณเนาะกำลังจะแบบว่าส่งนะคะ ส่งแบบส่งความช่วยเหลือมาจริง ๆ ด้วยเนี่ยเห็นไหมเมตตาเราเห็นเราขยันเห็นเราน่ารักนะคะ เออ สงสาร บางครั้งคุณจะสัมผัสถึงว่า มีมี something นะคะ อันนี้เฉพาะบุคคลนะ อืม แต่ว่าคุณคุณแค่สงสัยเฉยๆว่าใช่หรือไม่ หมอโบบอกว่าใช่แล้วค่ะ อืม โอกาสกำลังจะมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์หรือว่าแบบนี่แหละ คุณกำลังได้รับการ support ขอดูอีกหนึ่งใบสุดท้ายนะคะ พรที่ท่านให้คุณ มี กำลังแอบมองแอบส่องคุณอยู่ เหมือนแบบมองคุณอยู่นะ เออ สิ่งที่คุณแบบ อ่า คิดว่าอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก สิ่งที่เราไม่เห็นไม่ใช่สิ่งที่แบบอาจจะ ไม่มีอยู่จริง เขาเรียกว่าเป็นพลังงานนะคะ แต่เป็นพลังงานที่เราไม่สามารถที่จะเห็นได้นะคะ คืออยู่ อยู่กับคุณนะคะ อืม แล้วกำลังช่วยคุณค่ะ มันเป็นเหมือนแบบ เอนเจิล นะคะ บางคนสัมผัสถึงแล้ว อืม